สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอก็จะมาตอบคำถามสำหรับญาติผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะ ถามหมอเข้ามาค่ะว่าคุณหมอครับ รบกวนสอบถามครับ ผมเพิ่งทราบว่าแม่เป็นไต ซึ่งมาระยะที่ 4 แล้ว ล่าสุดไปตามที่แพทย์นัด ตรวจเลือดก็ได้ผลมาตามรูปครับ คุณแม่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน เป็นความดันอยู่แล้วด้วยครับ อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำด้วยครับ ว่าควรทำอย่างไรบ้าง ผมเครียดมาก ตอนนี้หาข้อมูลควบคุมอาหารให้คุณแม่ แต่ก็ยังกังวล เพราะว่าถ้ารู้แต่เนิ่นๆ ก็คงดูแลเรื่องอาหารคุมไม่ให้มาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ให้ ข้อมูลของตัวผลเลือดแล้วก็ผลปัสสาวะมาตามนี้นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเคสที่ดูเหมือนเป็นเคสที่เจอบ่อยนะคะ เป็นผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดันนะคะ แล้วก็มีไตเรื้อรังร่วมด้วยค่ะ ซึ่งดูจากค่าผลเลือดที่ส่งมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็ดูจากค่า GFR ค่ะ GFR ได้ 16 นะคะ ก็คืออยู่ระหว่างประมาณ 15-30 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไตระยะ 4 ค่ะ ข้อที่หมอจะแนะนำนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปดูตัว ผลเลือดค่า GFR เดิมๆก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หมอก็สมมุติว่า ถ้าเกิดว่าค่า GFR ค่ะ 16 ใช่ไหมคะ สมมติว่า 3 เดือนที่แล้วนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ประมาณเท่านี้อยู่แล้วนะคะ 15 16 17 ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ หรืออีกทีนึงก็ดูจากค่าครีเอตินีนก็ได้นะคะ ครีเอตินีนที่ให้หมอมาก็คือ 3.1 นะคะ ถ้าเกิดว่าค่าครีเอตินีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ต่างกันไม่เกิน 0.3 นะคะ อย่างเช่นตอนนี้ให้หมอมานะคะ 3.1 เช่นถ้าเกิดย้อนกลับไปนะคะ ค่าครีเอตินีนสักประมาณ 3 3.1 3 3.1 อย่างเงี้ยค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ก็อาจจะแปลความว่าตัวอาหารของคนไข้ตัวยาของคนไข้อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นจะต้อง ปรับเปลี่ยนมากเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าที่หมอสังเกตนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าค่าการทำงานของไตแย่ลงอย่างรวดเร็ว อันนี้จะต้องไปหาดูนะคะว่าช่วงนี้มีอาหารอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ ที่หมอเจอบ่อยๆนะคะ เวลาค่าไตของคนไข้นะคะ รักษาด้วยกันมาอยู่ดีๆนะคะ ค่าไตก็ชะลอการเสื่อมของกันมาตั้งนานนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร พออยู่ๆมาตรวจ รอบใหม่นะคะ ค่าไตกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็จะมักจะสังเกตจากตัวค่าครีเอตินีนที่ สูงกว่าเดิมเกิน 0.3 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ อันนี้จะต้องมาซักประวัติกันยาวเลยนะคะ แล้วก็บางทีถามตั้งนานนะคะ ก็ถึงจะได้รู้นะคะว่าจะมีแบบอาหารอะไรที่แปลกปลอมมานะคะ อันนี้หมอขอเล่าเป็นประสบการณ์ที่หมอตรวจคนไข้ละกันนะคะ ว่าพอเจอในลักษณะที่ค่าไตกระโดดอย่างรวดเร็วนะคะ ผิดปกติอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะ หมอก็จะต้องถามว่าเอ๊ะช่วงนี้ไป มีเจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่านะคะ ไปซื้อยาทานเองหรือเปล่า ไป มีฉีดยา มีอะไรหรือเปล่าที่ยานั้นจะมีผลกับไตหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ย้ำหลายรอบแล้วนะคะ ยากลุ่ม เอนเซด ไม่ให้ใช้นะคะ นอกจากนั้นค่ะจะมี บางท่านนะคะ รู้สึกว่าตัวเองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ หรือว่าอายุมากแล้วนะคะ ไปขอซื้อยาบำรุงอาหารเสริมนะคะ ทานเพิ่มเติม อันเนี้ย เจอค่อนข้างจะหลายตัวนะคะ ขออนุญาตไม่ได้บอกชื่อนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนบ้าง แต่ว่า ในคนไข้ที่รักษาด้วยกันปีนี้โชคดีมากๆนะคะ หลายๆท่านที่พอมารักษาแล้วก็ถามนานนะคะ บางทีถามหลายนาทีมากกว่าจะเจอนะคะ ก็คนไข้จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังหมอนะคะ แต่ว่าเข้าใจว่าตัวนั้นอะไม่เกี่ยวไม่นับอย่างนี้นะคะ โอ้บางทีคุยกันนานมากกว่าจะค่อยบอกอ๋อคุณยายซื้อตัวนี้ทานมาสักประมาณ 2-3 เดือนนะคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปรากฏดูไปอ้าวตัวนี้ต้องหยุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเยอะมากนะคะ ดังนั้นอาหารในกลุ่มที่เป็นอาหารเสริมยาบำรุงต่างๆ ที่นอกเหนือจากยาที่คุณหมอให้ทาน อันนี้แนะนำหยุดทั้งหมดนะคะ รวมทั้งสูตรต่างๆ ที่เดี๋ยวพอรู้ว่าตัวเองเป็นไตเสื่อมไตเรื้อรังนะคะ จะไปเจอสูตรต่างๆ หลายสูตรถามมาตอบไม่ทันเลยนะคะ ตอบรวบไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ได้แนะนำให้ทานสูตรใดสูตรหนึ่งเพื่อหวังผลบำรุงไตนะคะ สิ่งที่หมอแนะนำตลอดก็คือทานอาหารที่เหมาะสมกับระยะไตนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ป่วยไตในระยะนี้ค่ะ ก็คือเป็นผู้ป่วยไตในระยะ 4 นะคะ แล้วก็เป็นเบาหวานด้วยค่ะ สิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องระวังจะต้องควบคุมนะคะ ก็คืออาหารหวานก่อนเลยนะคะ โดยอาหารหวานสำหรับท่านนี้นะคะ ฮีโมโกลบิน A1C ก็คือตัวน้ำตาลสะสมก็คือประมาณ 7.2 ก็ถือว่า ก็พอใช้ได้นะคะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นึงก็อาจจะต้องประมาณสัก 7.0 นะคะ แต่ว่าอันนี้จะต้องขึ้นกับที่คุณหมอจะแนะนำนะคะ เพราะว่าบางท่านค่ะหมอก็อยากให้น้ำตาลสะสมลงมาดีๆนะคะ 7 อยากได้ 7 อย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนไข้ไม่ไหวอาจจะปรับยาหรือว่าลดอาหารมากไปแล้วเกิดอาการน้ำตาลต่ำ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องยาอันนี้จะต้องให้คุณหมอเป็นคนดูนะคะ หน้าที่ของคนไข้ก็คือต้องคุมอาหารให้ได้ดีที่สุดนะคะ อาหารในกลุ่ม อาหารที่เป็นอาหารหวานทั้งหมดนะคะ ก็พวกน้ำหวานอย่างนี้อาจจะต้องเลี่ยงไปก่อนนะคะ รวมทั้งกลุ่มข้าวแป้งนะคะ บางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทานอาหารหวานเลย แต่ว่าน้ำตาลทำไมไม่ลงสักทีนะคะ ในอาหารที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ ข้าวนะคะ ข้าวเหนียว ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ขนมปังนะคะ แผ่นเกี๊ยว พวกนี้นับหมดเลยนะคะ กลุ่มนี้ทั้งหมดค่ะ ถ้าเกิดทานมากเกินไป เกินกว่าความจำเป็น เกินกว่าความที่ว่าร่างกายจะสามารถ กำจัดได้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้น้ำตาลขึ้นได้นะคะ ข้อต่อไปก็คือไขมันนะคะสำหรับท่านนี้ค่ะ สูงทั้งคอเลสเตอรอลนะคะ สูงทั้งไตรกลีเซอไรด์เลยนะคะ ดังนั้นอาหารกลุ่มไขมันค่ะ ก็ จะต้องเลือกไขมันที่เป็นกลุ่มไขมันดีนะคะ เวลาจะดูไขมันว่าเอ๊ะตัวไหนจะเป็นไขมันดี ตัวไหนจะเป็นไขมันไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไขมันดีจะอยู่ใน ถ้าเกิดจะใช้อาหารผัดๆทอดๆอะค่ะ ก็จะต้องเป็นน้ำมันที่เป็น ไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ เช่นน้ำมันคาโนล่านะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันถั่วลิสงแบบนี้นะคะ ซึ่งน้ำมันในกลุ่มน้ำมันนะคะยังมีอาหารที่เกี่ยวกับกลุ่มน้ำมันเยอะไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำหลีกเลี่ยงพวกไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไขมันทรานนะคะ ไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานโดยหลักๆก็อย่างเช่น ไขมันที่มาจากสัตว์นะคะ เช่นหมูสามชั้นนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมทั้งกลุ่มที่เป็นกลุ่มเบเกอรี่นะคะ กลุ่มเบเกอรี่ต้องระวังกลุ่มเบเกอรี่ที่เขาใช้ทำมาจากเนยแล้วก็มาการีนนะคะ ส่วนใหญ่อันนี้ต้องดูนะคะว่าเนยมาการีนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไขมันทรานนะคะ ยกเว้นบางร้านหรือว่าผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เขาเขียนแปะฉลากไว้นะคะว่า เขาใช้ไขมันเขาไม่ได้ใช้ไขมันทรานนะคะ นอกจากนี้ค่ะในไตรกลีเซอไรด์ที่สูงนะคะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นไขมันก็จริงนะคะ แต่ว่ากลุ่มของอาหารที่จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงค่ะ มักจะไม่ใช่เป็น ไขมันที่เป็นผัดๆทอดๆนะคะ มักจะมาจากกลุ่มที่เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตคือกลุ่มข้าวแป้งนะคะ ดังนั้นท่านใดค่ะที่ ไตรกลีเซอไรด์นะคะ บางท่านไตรกลีเซอไรด์สูงอย่างเดียว คอเลสเตอรอลไม่ค่อยสูงค่ะ อาหารที่หมอก็จะต้องแนะนำให้เลี่ยงเป็นพิเศษ ก็จะเป็นอาหารในกลุ่มพวกหวานๆหรือว่าหวานมันนะคะ พวกเบเกอรี่ พวกไอศกรีม ขนมหวานแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ อันนี้เป็นโรคไตก็ต้องคุมอาหารเค็มนะคะ อาหารเค็มนะคะ ก็อยู่ในพวกซอสต่างๆนะคะ น้ำปลา ซีอิ๊วนะคะ น้ำจิ้มแบบนี้นะคะ รวมทั้งพวกผงชูรสอย่างนี้ก็จะมี ความเค็มอยู่ด้วยนะคะสำหรับไตระยะที่4นะคะ ก็เป็นระยะที่หลังๆพอสมควรนะคะ ดังนั้น จะต้องไปดูเกลือแร่อีก2ตัวที่ อาจจะเริ่มสูงแล้วในระยะนี้ก็คือเกลือแร่โพแทสเซียม แล้วก็เกลือแร่ฟอสฟอรัสค่ะ ในสำหรับ ท่านนี้นะคะให้มาว่าโพแทสเซียม 4.9 หมอก็คิดว่าก็เริ่มค่อนข้างสูงแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดแนะนำเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงบ้างแล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวกผักสีเข้มๆต่างๆค่ะ อันนี้ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ยังมีอีกเกลือแร่หนึ่งอันนี้ไม่ได้ให้หมอมานะคะ อาจจะต้องไปถามดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าเกลือแร่ฟอสฟอรัสเริ่มสูงหรือยัง ถ้าเกิดเกลือแร่ฟอสฟอรัสเริ่มสูงนะคะ อาหารที่จำเป็นจะต้องเลี่ยงก็จะเป็นพวกอาหาร พวกเมล็ดธัญพืชนะคะ กาแฟ ถั่ว งาค่ะ แล้วก็พวก ของที่เป็นของสำเร็จรูปนะคะ ที่เป็นของเข้าไมโครเวฟอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะพวกอาหารแช่แข็งที่เข้าไมโครเวฟอะค่ะ มักจะมีส่วนประกอบที่เป็นฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบ ส่วนสำหรับเรื่องน้ำนะคะ ว่าดื่มเท่าไหร่ อันนี้ต้องขึ้นกับว่า มีอาการบวมหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอาการบวมนะคะ คุณหมอคิดว่ายังไม่ได้มีอาการน้ำเกินอย่างเงี้ยค่ะ ก็มักจะยังสามารถจะทานน้ำได้อาจจะสักประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตร แต่ว่าถ้าเกิดเริ่มบวมอันนี้ก็จะต้องถามคุณหมอแล้วว่าจะให้จำกัดน้ำเท่าไหร่ อาจจะต้องสักเหลือสักประมาณ 1 ลิตรต่อวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ต้องขึ้นกับว่าคนไข้มีอาการบวมหรือไม่นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อจำกัดของการทานอาหารสำหรับผู้ป่วยไตระยะ4นะคะ แล้วก็มี เบาหวาน เป็นโรคร่วมนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ อันนี้หมอเคยทำวิดีโอสรุปให้ฟังแล้วนะคะ บางที ฟังหมอวันนี้นะคะ ก็อาจจะโอ้เยอะไปหมดเลย แล้วสรุปอันไหนทานได้ อันไหนทานไม่ได้ อันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ในวิดีโอนะคะ อันนี้หมอทำแยกหมวดหมู่ไว้ให้ เพียงแต่ว่าในวันนี้หมอก็มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่า เหตุผลที่เรา ให้ทานหรือว่าเลี่ยงอาหารแต่ละหมวดหมู่เนี่ยค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถติดตามได้ทาง Facebook นะคะ YouTube แล้วก็ ไปดูเพิ่มได้ตามเว็บไซต์ที่หมอเขียนลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ